بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับบทเรียนจากหนังสือของเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาจากตำราที่มีชื่อว่าอะลามุสซุนนะห์อัลมันชูเราะห์ ลิอ์ติกาดิตตออิฟะตินนาจียะตินมันซูเราะห์นะครับนั่นก็คือตำราในเรื่องของหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อมั่นสำหรับกลุ่มชนที่ได้รับ การช่วยเหลือกลุ่มชนที่รอดพ้นจากความเลวร้ายนะครับและก็การลงโทษ วันนี้เราเดินทางกันมาถึงคำถามข้อสุดท้ายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เชคได้ถามในคำถามข้อที่73บอกว่าฮัลญะมีอุอันวาอิตเตาฮีดิมุตะลาซิมะตุนนะครับเชคถามบอกว่าเตาฮีดทั้ง3ประการหรือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้ง3ด้านนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องอยู่เคียงคู่กันตลอดหรือไม่ใช่ไหมครับเชคบอกฟะยูนาฟีฮากุลละฮามายูนาฟีนออันมินฮานั่นหมายความว่าหากว่าเราปฏิเสธต่อส่วนหนึ่งส่วนใด นั่นกำลังหมายความว่าเราได้ปฏิเสธในส่วนที่เหลือหรือไม่นะครับทำไมพี่น้องเพราะเราได้เรียนรู้กันมาในเบื้องต้นแล้วว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ประกอบไปด้วย3องค์ประกอบหลัก3องค์ประกอบหลักที่นี่หมายความว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นจำเป็นที่จะต้องมีรุกล หรือองค์ประกอบที่สำคัญ3ประการด้วยกัน และ3สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องอยู่เคียงคู่กันเสมอ อยู่เคียงข้างกันเสมอมุตะลาซิมะแปลว่าจะทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ใช่ไหมครับแสดงว่าทั้งเตาฮีดรูบูบียะห์คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในด้านการงานต่างๆของพระองค์2เตาฮีดุลอูลูฮียะห์การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในด้านการเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์3เตาฮีดุลอัสมาวะซิฟะห์คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในด้านพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ว่า3สิ่งนี้คือ3สิ่งที่เราจะต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้นที่มีที่สามารถกระทำได้และเป็นผู้ที่สมควรได้รับการเคารพ อิบาดะห์เพียงผู้เดียวเท่านั้นฉะนั้น3ส่วนนี้เป็นสิ่งที่จะต้องอยู่เคียงข้างกันเสมอแยกออกจากกันไม่ได้ นั่นหมายความว่าหากว่าเราปฏิเสธ สิ่งหนึ่งสิ่งใดใน3ประการ นั่นหมายความว่าเรากำลังปฏิเสธใน2ประการที่เหลือ ฉะนั้นคนคนหนึ่งที่เชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นพระเจ้าเพียงผู้เดียวมีอำนาจเด็ดขาดเช่นนั้นเพียงผู้เดียวนั่นหมายความว่าจำเป็นที่เราจะต้องเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ถ้าหากว่าเราไม่เคารพอัลลอฮ์ตะอาลาเพียงผู้เดียวเราไปเคารพสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ด้วย แสดงว่าอีมานของเราไม่ถูกต้องใช่ไหมครับแสดงว่าคนคนหนึ่งจะเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์การอีมานของเขาที่มีต่ออัลลอฮ์จะต้องอยู่บนรากฐานของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ทั้ง3ด้าน ใช่ไหมครับฉะนั้นเชคฮะฟิซอัลฮะกามีท่านจึงตอบบอกว่านะอัมฮิยะมุตะลาซิมะหมายความว่าเตาฮีดทั้ง3ประการหรือองค์ประกอบทั้ง3ประการที่มุสลิมทุกคนจำเป็นจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลา นั้น3ส่วนนี้เป็น3ส่วนที่จำเป็นจะต้องอยู่เคียงข้างกันเสมอและตลอดเวลา เชคจึงบอกฟะมันอัชรอกะฟีนะออินมินฮาฟะฮุวะมุชริกุนฟิลบะกียะดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ ในชนิดหนึ่งชนิดใดทั้ง3ประการนี้ นั่นหมายความว่าคนคนนั้นได้ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ใน2ประการที่เหลือ ใช่ไหมครับเพราะการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพราะการศรัทธาต่ออัลลอฮ์มีองค์ประกอบ3ประการ หากว่าเราทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านหนึ่งด้านใดอีก2ประการที่เหลือนั่นหมายความว่าเราก็ถูกเหมารวมว่าเราทำชิริกต่ออัลลอฮ์ใน2ส่วนที่เหลือด้วยเช่นกัน และเชคก็ยกตัวอย่างซึ่งเป็นตัวอย่างที่มาชาอัลลอฮ์พี่น้องเป็นตัวอย่างที่ละเอียดและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน เชคบอกมิซาลุซาลิกนะครับตัวอย่างดังกล่าวนั้นคืออะไรดุอาอุฆอยริลลาฮิวะซุอาลุฮุมาลายักดิรุอะลัยฮิอิลลัลลอฮ์เชคบอกตัวอย่างก็คือการขอดุอา ดุอาเป็นอิบาดะห์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีการขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์การวิงวอนขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ขอในสิ่งที่ไม่มีผู้ใดสามารถให้ได้ไม่มีสิ่งใดสามารถกระทำเยี่ยงนั้นได้นอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะดุอาอูฮูอียะฮะอิบาดะตุนบัลมุคุลอัลอิบาดะห์เชคบอกว่าเพราะการขอดุอานั้น เป็นอิบาดะห์ที่เราจำเป็นจะต้องวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว มีหนำซ้ำดุอาเป็นมุขแปลว่าเป็นยอดสุดของการอิบาดะห์ อิบาดะห์ สูงสุดที่สูงส่งที่สุดและเป็นยอดสุดของการอิบาดะห์คืออะไร คือการขอดุอา ใช่ไหมครับฉะนั้นซอรฟุฮาลิฆอยริลลาฮิมินดูนิลลาห์ใช่บอกฉะนั้นการที่เราหันเห การขอดุอาโดยที่เราไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยแทนที่จะขอจากอัลลอฮ์ตะอาลาใช่ไหมแต่กลับไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นไปขอจากคนตาย เช่นบอกฟะฮาดะชิรกุลฟิลอิลาฮียะห์ ฉะนั้นการที่เราไปขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์จึงเป็นการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านการเคารพอิบาดะห์หรือในด้านอูลูฮียะห์ เพราะหนึ่งในสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาคือเราจะต้องจำเป็นจะต้องอีมานว่าเราจำเป็นจะต้องเคารพอัลลอฮ์อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว นั่นก็คือหนึ่งในอิบาดะห์ก็คือการขอดุอาเราจำเป็นจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว แต่เมื่อเราไปขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ นั่นแปลว่าเราให้สิ่งนั้น มาเป็นหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ในการขอดุอา แทนที่พระองค์จะต้องเป็นผู้เดียวที่ถูกขอ แต่เรากลับนำอีกสิ่งหนึ่ง และให้สิ่งนั้นอยู่ในสถานะเดียวกับอัลลอฮ์คือสามารถจะขอต่อสิ่งนั้นได้ ฉะนั้นการกระทำนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นชิริก เพราะเราให้คนตาย อยู่ในสถานะเดียวกับอัลลอฮ์เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ โดยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์และก็ขอต่อคนตาย นั่นแปลว่าเราทำชิริกต่ออัลลอฮ์โดยการขอดุอาต่อคนตาย ใช่ไหมครับ ในด้านอิบาดะห์แล้วนะในด้านอูลูฮียะห์ เชคบอกว่าซุอาลุฮุอียาฮุติลกัลฮาจมินญันบิค็อยรินเอาดัฟอิชัรรินมุอ์ตะกิดันอันนะฮุกาดิรุนอะลากอฎออิซาลิก ประการที่สองสิ่งที่ตามมาคืออะไรพี่น้อง เชคบอกและเวลาที่เราขอต่อสิ่งนั้นขอต่อคนตายเนี่ย โดยสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนา อยากจะได้จากคนตาย ไม่ว่าจะเป็นอยากจะขอในสิ่งที่ดี หรือขอให้คนตายช่วยปกป้องเราให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดี โดยที่เราเชื่อว่าสิ่งนั้นที่เราวิงวอนขออื่นจากอัลลอฮ์เนี่ย สิ่งนั้นสามารถ มีความสามารถ มีเดชานุภาพมีอำนาจ ที่จะกระทำที่จะช่วยในสิ่งที่เราขอได้ ใช่ป่ะฮาดาชิรกุนฟิรรูบูบียะห์การที่เราเชื่อเช่นนั้นแปลว่าเราทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านรูบูบียะห์ รูบูบียะห์คือการงานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน การบริหารกิจการต่างๆในจักรวาลนี้เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ตะอาลาเพียงผู้เดียว เช่นบอกให้ซุอ์ตะกดะอันนะฮูมุตะศริฟุนมะอัลลอฮิฟีมะลากูติฮิโดยที่เวลาที่เราขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เช่นขอจากคนตายเนี่ย เราเนี่ยเชื่อว่าคนคนนั้นคนตายนั้น หรือสิ่งนั้นสามารถที่จะบริหารหรือจะกระทำให้มาให้เราได้รับสิ่งที่ดีหรือปกป้องสิ่งที่ไม่ดีให้พ้นไปจากเราเนี่ยซึ่งสิ่งนี้มันเป็นการงานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่าเราทำให้คนตายอยู่ในสถานะเดียวกับอัลลอฮ์คือสามารถที่จะบริหารกิจการต่างๆในจักรวาลนี้ได้เหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหมครับซุมมาอินนะฮูฉะนั้นการที่เราขอจากคนตายจึงเป็นชิริกในด้าน รูบูบิยะห์ด้วย เพราะการที่จะให้เราได้รับคุณประโยชน์ให้เราได้รับโทษ ปกป้องเราให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีอันนี้เป็นการงานของอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ผู้ที่จะบริหารกิจการต่างๆนี้เป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์ตะอาลาเพียงผู้เดียว ฉะนั้นเมื่อเราเชื่อว่าสิ่งที่เราขอสามารถกระทำได้ แปลว่าเราทำชิริกต่ออัลลอฮ์ทั้งในด้านการอิบาดะห์คืออูลูฮียะห์และชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านรูบูบิยะห์คือการงานเฉพาะของอัลลอฮ์ สองอย่างสองกระทงแล้วนะครับ เชคอธิบายต่อบอกว่า ثم إنه لم يدعه هذا الدعاء من دون الله إلا مع اعتقاده أنه يسمعه على البعد والقرب ประการถัดมาคือเวลาที่เราวิงวอนขอแต่สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยวะลียาซุบิลละห์ เราก็มักจะเชื่อว่า สิ่งนั้น หรือเราเชื่อว่าคนตายนั้น ได้ยินเสียงที่เราขอ ไม่ว่าสิ่งที่เราขอจากเขาเนี่ยผู้ที่เราขอเนี่ยจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้เราก็ตาม ฟีอัยวักตินกานะไม่ว่าเราจะขอในเวลาใดก็ตามสิ่งผู้ที่เราขอได้ยินคือสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺตะอาลานะครับ วะฟีอัยมะกานและไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดหรือเขาจะอยู่ที่ใดเนี่ยเขาได้ยินเสียงในสิ่งที่เราขอ คนตายแต่อยู่อีกส่วนหนึ่งของโลกหรืออยู่ในอีกเมืองหนึ่งอยู่ในอีกจังหวัดหนึ่ง เราขอต่อเขาเนี่ย คนที่ขอคือตัวเราวะนียาซุบิลละห์เนี่ยเราก็มักจะเชื่อว่าผู้ที่เราขอในคนตายคนนั้นได้ยินในสิ่งที่เราร้องขอ ไม่ว่าคนตายคนนั้นหรือสิ่งนั้นจะอยู่ณแห่งหนใดหรือเราจะอยู่ณที่ใด จะอยู่ในเวลาใด วะยุซัรฮูนะบิซาลิกะวะฮุวะชิรกุนฟิลอัสมาอิวัสซิฟาตและเราก็เรียกชื่อเขา เรียกชื่อคนตายนั้นเรียกชื่อสิ่งนั้นให้เขาช่วยและคิดว่าเขาได้ยินเสียงในสิ่งที่เราเรียก เชคบอกว่าการกระทำนี้ก็เป็นชิริกในด้านพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ในด้านอัสมาวัสซิฟาต เพราะอะไร حيث أثبت له سمعا محيطا بجميع المسموعات لا يحجبه قرب ولا بعد เพราะเวลาที่เราขอดุอาเนี่ย ใช่ไหมครับเราเชื่อว่าสิ่งนั้นหรือคนตายนั้นได้ยินและการได้ยินของเขาเป็นการได้ยินในทุกๆสิ่ง ได้ยินเสียงของทุกเสียง ใช่ไหมครับไม่มีสิ่งใดจะมาปิดกั้นการได้ยินไปจากสิ่งที่เราขอคนตายคนนั้น ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลเราหรืออยู่ใกล้เราเพียงใดก็ตาม คนคนนั้นหรือสิ่งนั้นหรือคนตายคนนั้นได้ยินเสียงของเรา ใช่ไหมครับฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งหรือสิ่งหนึ่งจะมีคุณลักษณะเช่นนี้ได้เนี่ย มีอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวพี่น้อง มีอัลลอฮ์ตะอาลาเพียงผู้เดียวที่สามารถได้ยินทุกเสียง และทุกสิ่งไม่ว่าจะอยู่เวลาใดอยู่ที่ใดมีอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว หากว่าเราเชื่อว่าสิ่งนั้นสามารถมีคุณลักษณะเช่นนี้แปลว่าเราให้สิ่งนั้น อยู่ในสถานะเดียวกับอัลลอฮ์ แปลว่าเราทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านอัสมาวะซิฟาต ควรจะต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์มีพระนามเช่นนี้มีคุณลักษณะเช่นนี้เพียงผู้เดียวแต่กลับเชื่อว่าสิ่งนั้นมี คุณลักษณะที่เหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงเป็นชิริกในด้านอัสมาวะซิฟาตด้วยกับการทำ ชิริก ผิดเพียงอย่างเดียว ทำชิริกเพียงอย่างเดียวในด้านอิบาดะห์คือดุอาขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ แต่ความจริงแล้วเป็นความผิดที่ ครอบคลุมทั้งสามประการของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ เชคจึงบอกฟัสตันซามะฮาดะชิรกุฟิลอิลาฮียะติอัชชิรกุฟิรรูบูบิยะติวัลอัสมาอิวัสซิฟาต ฉะนั้นเวลาที่คนคนหนึ่งทำชิริกต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในด้านการอิบาดะห์ในด้านอูลูฮียะห์ ไปขอดุอาต่อคนตาย นั่นแปลว่าเขากำลังทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านอิบาดะห์ และเวลาเดียวกันก็ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านการงานของพระองค์และในเวลาเดียวกันก็ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเชคจึงบอกว่าทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งที่จะต้องเคียงข้างกันตลอดเวลาเมื่อปฏิเสธสิ่งหนึ่งสิ่งใดแปลว่าปฏิเสธในส่วนที่เหลือ ฉะนั้น สรุปแล้ว การที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้พี่น้องเราจำเป็นจะต้องรู้ถึงสิ่งสำคัญและรู้ถึงสิ่งที่จะทำให้อีหม่านของเรานั้นสมบูรณ์และถูกต้องเพราะถ้าหากว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เราไม่มีความรู้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับมันจะมีความผิดอีกกี่มากที่เราลงมือกระทำโดยที่เราไม่รู้ ฉะนั้นเพียงแค่วิงวอนขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นชิริก นั่นก็เลวร้ายพอแล้วพี่น้องแต่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่เป็นเพียงการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านการเคารพอิบาดะห์นะแต่เป็นการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ทั้งในด้านความสามารถการงานของอัลลอฮ์และในด้านที่เราเชื่อว่าสิ่งอื่นนั้นสามารถที่มีคุณลักษณะเหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลียาซุบิลละห์ขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราและให้เราเป็นคนที่มีอีหม่านที่มั่นคงอีหม่านที่ถูกต้องอีหม่านที่สมบูรณ์เพื่อที่การงานของเราจะได้ถูกต้องและได้รับการตอบรับและรอดพ้นและปลอดภัยจากการปฏิเสธรอดพ้นและปลอดภัยจากการตีความรอดพ้นและปลอดภัยจากการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆประการขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์